สวัสดีค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะมาสอนวิธีการล็อกและปลดล็อกคะแนนกันค่ะ เริ่มต้นจากการเข้าสู่ระบบ เว็บแพมส์ นะคะ มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นนะคะไปยังเมนูผลการเรียน แล้วเลือกที่รายงานผลการเรียนค่ะ คลิกหนึ่งครั้งนะคะ จากนั้นก็จะปรากฏนะคะ แถบเมนูรายงานผลการเรียนขึ้น คลิกเลือกวิชาค่ะ จากนั้นเลือกครั้งที่ค่ะ ก็จะปรากฏรายชื่อนักเรียนนะคะ หลังจากที่เราทำการกรอกคะแนนนะคะ มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราต้องการที่จะทำการล็อกคะแนนเพื่อไม่ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ ใดๆของช่องคะแนนเพื่อป้องกันการสูญหาย หรือการเปลี่ยนแปลงจากความไม่ได้ตั้งใจของเราที่อาจจะเผลอไปกดโดนอะไรอย่างนี้นะคะ ขั้นตอนก็ไม่ยากเลยค่ะ คลิกเลือกที่ช่องคะแนนที่เราต้องการที่จะทำการล็อกนะคะยกตัวอย่างเช่นงานหนึ่งนะคะที่ต้องการจะล็อก จากนั้นคลิกที่เมนูงานบันทึกคะแนนค่ะ แล้วเลือกที่เมนูที่ชื่อว่าล็อกปลดล็อกคะแนนค่ะคลิกหนึ่งครั้งนะคะ จะปรากฏนะคะหน้าต่างนะคะ เตือนขึ้นมานะคะว่าคุณต้องการที่จะล็อกอ่าชื่อ assignment นะคะ งานหนึ่ง work หนึ่ง หรือไม่ เราก็ตอบ yes ค่ะ ว่าเราต้องการที่จะล็อกนะคะ แต่ถ้าเราไม่ต้องการที่จะล็อกก็กด no ไปค่ะในกรณีก็กด yes ไปนะคะ สังเกตความเปลี่ยนแปลงนะคะของช่องคะแนนที่ทำการล็อกแล้ว จะเปลี่ยนเป็นสีแดง แล้วลองทำการคลิกดูค่ะ สังเกตเห็นว่าไม่สามารถคลิกได้นะคะ แต่ถ้าช่องที่ยังไม่ทำการล็อกลองคลิกดูค่ะ เห็นไหมคะว่าสามารถเปลี่ยนแปลงได้ เพราะฉะนั้นการล็อกเนี่ยจะช่วยให้เราไม่สามารถทำการเปลี่ยนแปลงช่องคะแนนนั้นได้อีกค่ะ อ่ะ และถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงล่ะคะ ทำยังไงก็เหมือนเดิมค่ะ คลิกที่ช่องคะแนนนะคะ ที่ทำล็อกการล็อกไว้ จากนั้นคลิกที่งานบันทึกคะแนน แล้วคลิกที่ล็อกปลดล็อกคะแนนอีกครั้งหนึ่งค่ะ เขาก็จะมีคำเตือนขึ้นมาอีกว่า คุณต้องการที่จะ unlock อ่า assignment ที่ชื่อว่างานหนึ่ง work หนึ่ง หรือไม่ แล้วก็ตอบ yes ค่ะ ว่าเราต้องการที่จะ unlock นะคะ ก็คือต้องการที่จะปลดล็อก สังเกตความเปลี่ยนแปลงตอนนี้ ช่องคะแนนของเราก็สามารถทำการเปลี่ยนแปลงได้อีกครั้งแล้วค่ะ สำหรับวิธีการปลดล็อกและการล็อกก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ